บริษัท Advanced Info Service จำกัดเนี่ยนะครับที่ได้ไปยื่นฟ้อง อา เรื่องมาตรการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเมื่อวานนะครับต่อศาลปกครองกลางชนเป็นประเด็นประเด็นดังต่อไปนี้นะครับ คำสั่งศาลปกครองเคยประกาศ ระยะเวลาสิ้นสุดของการใช้ซิม สองจี ของ เอ ไอ เอส ที่จะต้องมีการสิ้นสุดลงในวันที่ สิบห้า มีนาคม เวลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังเวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.ประมูลและออกใบอนุญาตให้กับบริษัท True Move H เป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่ สิบห้า มีนาคม มาตรการดังกล่าวเนี่ยจะต้องแจ้งให้ผู้ให้บริการก็คือบริษัท เอ ไอ เอส ทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน เพื่อที่จะแจ้งให้ประชาชนได้มีการโอนย้ายต่างๆนะครับ ที่อยากจะกราบเรียนนะครับก็คือการใช้คลื่นของบริษัท True Move H ในขณะนี้นะครับ ผลการประชุมของบอร์ดกตคเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือเมื่อเข้าเมื่อเข้าสู่มาตรการเยียวยานะครับ ต้องเรียนนะครับว่าเมื่อเข้าสู่มาตรการเยียวยา บริษัท เอ ไอ เอส นะครับมีสิทธิ์ในการใช้คลื่นดังกล่าวเดิมเนี่ย สิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ เองได้มีการออกใบอนุญาตในส่วนของสล็อตที่หนึ่งและสล็อตที่สองนะครับให้กับบริษัท True Move H แล้วนะครับก็คือ สิบ เมกะเฮิรตซ์ดังนั้นยังมีคลื่นในสล็อตที่สองที่เหลือสล็อตที่หนึ่งที่เหลืออยู่ก็คือ เจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับมาตรการเยียวยาและประกาศและเป็นไปตามคำสั่งของศาลปกครองกลางที่ลงมาในวันนี้นะครับก็อยากจะกราบเรียนให้กับทางสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับส่วนในประเด็นอื่นๆนะครับก็ต้องเรียนบอกว่าในประเด็นที่